วันนี้เป็นวันระลึกถึงหลวงปู่ที่มรณภาพไปครบหนึ่งรอบ ทั้งสิบสองปีแล้ว แต่ความดีของท่านยังมีอยู่ ยังไม่หายสูญไปจากโลก ก็มีอยู่ในหนังสือก็มีอันนั้นธรรมดา แต่ที่เป็นพิเศษแล้วก็พวกเราพยายามปฏิบัติตามที่หลวงปู่สอนไว้ ตามพระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้เราทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่านด้วยความไม่ประมาท อย่างหลวงปู่ทำประโยชน์ตน เรียบร้อยดีงามไม่มีที่ติได้เลย แต่แถมยังสร้างความดีทิ้งความดีไว้ให้รับพวกเราทั้งเห็นคนไทยในอเมริกาน่าสงสาร ว่ามีพระที่ไว้ใจได้มามาสอนธรรมะท่านก็เลยอุตส่าห์ ทนหนาวมาอยู่ที่นี่ ทนทิฏฐิของคนไทยที่นี่ สารพัดอย่างเพื่อจะเอาความดีของท่านเป็นตัวอย่างให้พวกเราดู เราเอาเป็นตัวอย่างได้ นี่เรายังมีวัดเมตตานี่เพราะท่าน ที่จะมีวัดตั้งอีกสามวัดในเมืองอเมริกานี่แหละ ที่เกิดขึ้นเพราะท่าน เราก็พยายามเอาความดีของท่านที่สร้างไว้แล้วก็ สานต่อ ตามหลักที่ว่าปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม อย่างปฏิบัติศีล ให้มันครบทั้งห้าข้อไม่ใช่ศีล ศีลสี่ครึ่ง หรือสามครึ่ง เอาให้มันครบศีลห้าไปเลย การปฏิบัติภาวนาก็เช่นเดียวกันให้มีทั้งสติทั้งปัญญาด้วย เรียกว่าทำพระธรรมให้ครบอยู่ในจิตใจของเรา อย่าเอาธรรมะมาดัดแปลงเข้ากับกิเลสของเราเราก็ต้องพยายามละกิเลสของเราเพื่อจะให้ตัวเราเข้ามา เข้าเข้ากับธรรมได้ นี่ก็เป็นการแสดงกตัญญูกตเวทีต่อท่านการเคารพต่อท่าน เหมือนอย่างพระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ ถ้าปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมนั่นเป็นการปฏิบัติบูชาเป็นบูชาอย่างยอด เราบูชาความดีของท่านเมื่อเรา ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา พยายามสร้างความเรียบร้อยในตัวของเรา คำนี้ท่านใช้ใช้ใช้มากที่สุดตัวท่านเองเป็นคนเรียบร้อยที่สุดแล้วก็พยายามสอนให้พวกเราเรียบร้อยด้วย กายอย่าให้ขนองวาจาอย่าให้ขนองจิตใจของเราอย่าให้ขนองไปไหน ให้มันอยู่ในขอบในเขตของพระธรรม เป็นการทำประโยชน์ของเราประโยชน์ที่ลึกซึ้งของเราและก็ประโยชน์ของคนอื่นด้วย ถ้าเราปฏิบัติแล้วเรียกว่าเราไม่เป็น อยู่ใต้อำนาจความกิเลสของเรา ในกิเลสของเราไม่ได้ปล่อยให้มันแพร่พ่านออกไปรบกวนชาวบ้านด้วย นี่เรียกว่าสร้างความสงบสงบสุขขึ้นในโลกได้ นี่เราเอาตัวอย่างของท่านมาปฏิบัติตามเพื่อจะถ่ายทอดถึงลูกถึงหลาน เพราะพระธรรมที่มีชีวิตอยู่ได้ถึงทุกวันนี้ ไม่ได้ไม่ได้เป็นเพราะหนังสือเพราะการปฏิบัติ ใครดูหนังสือก็จะคิดอะไรก็ได้ เขาจะสงสัยไอ้คนที่เขียนรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่อง แต่ว่าเราเห็นคนที่ปฏิบัติธรรมมันน่าเลื่อมใส น่าเคารพน่ากราบไหว้น่าปฏิบัติตาม คนอื่นเขาเห็นเราปฏิบัติเขาก็จะเกิดเป็น ทัศนานุคติที่ดีด้วย เพราะฉะนั้นเราระลึกถึงท่านที่จริงเราระลึกถึงท่านทุกวันทุกวันแต่วันนี้เป็นวันพิเศษเราก็ระลึกถึงท่านมากๆเลย แต่ตั้งใจไว้เราจะพยายามถ่ายทอดความดีของท่านอย่าให้มันหายสูญไปจากโลกในตัวของเรา อย่างน้อยเราคนหนึ่ง สร้างความดีไว้ ก็เป็นอนุสรณ์ให้ท่าน